อันไหนเผ็ด
ไอเผ็ดปะเผ็ดนี่นะอันนี้มันเส้นหมู บ้าไอนี้วุ้นเส้นอันนี้เผ็ดนี่ไส้อั่ว ชิบหายเอาอันนี้
จ้ะไม่หั่นจ้ะ
ไม่หั่นนะ
หนูตัวใหญ่มากอะ
ฮะ
หนูตัวเท่าแขนอะ
หมูไหน
หนู
หนูไหนวะ
เมื่อกี้มันวิ่งไปอะ เชื่อเขายังว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริงๆกำลังจะเดินไปตลาดนัดรถไฟไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กินบ้างนะ
ไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ธรรมดาตัวใหญ่มาก
อันนี้คนละไม้เดี๋ยวถือกินไปเลยค่ะ
ได้ครับ
โอ้
ผักหยิบได้นะคะ
ค่ะ
จิ้มไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะเมนูแรกของเรา
ทางนู้นเป็นไง
อร่อย นี่เหมือนกินไข่นั่นอะไข่ตุ๋นอะบอกไม่ถูกอะ อันนี้หมู
หมูอร่อย
กินกับข้าวพอดี
จิ้มเบียนเป็นจิ้มแจ่ว อะไรครับ ไปกันต่อ
หอมมากดูดิ
ไป
ลองชิมไหม
อืม อืม อืม
ไม่รู้จะจับฟังไงเลยอะ
อืม
กวนมันหวานเนาะ
อืม
ร้านนี้ต้องต่อแถวนะ ทั้งใหญ่และยาว
อันไหนเผ็ด
ไอเผ็ดปะเผ็ดนี่นะอันนี้มันเส้นหมู บ้าไอนี้วุ้นเส้นอันนี้เผ็ดนี่ไส้อั่วชิบหายเอาอันนี้
จ้ะไม่หั่นจ้ะ
ไม่หั่นนะ
ยังจำไม่ได้
ตอนนี้เราก็มานั่งกินตรงข้างรถไฟเลยทุกคน
ใช่แล้ว
ได้บรรยากาศ
ได้บรรยากาศมากมา ของของเราเดี๋ยวนะ เก๋แล้ว การขยับร่างกาย มันจะอึดอัดหน่อยนะอันนี้เป็นวุ้นเส้น อะไร25 บาท นี่ทุกคน อันซ้ำนี่ ใหญ่มาก
ลุ่มลุ่ม
ปิดหน้าไปเลย ดูดิ เทียบแขนมันใหญ่จริงมันใหญ่กว่าทั่วไปเนาะ คือหนังอะมันกรอบมากทุกคนทุกเพศทุกวัยกินได้
ถูกรถไหม เขาหยิบไม่ถูกบอกก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นเขางงๆอยู่
ใช่ โอ้โห กัดแล้วมันแตกดังโป๊ะอะ เนอะ
อืม
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
อืม ร้อน บอกไม่ถูกลองชิมดู มันก็อร่อย
อุ้ยถือดีๆนะเขากลัวมันง่อย
ความรู้สึกเหมือนกินอันเนี้ยแบบ
ไม้มันไม่ค่อยดี
เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกเหมือนกินต้มจืดวุ้นเส้น
มา จะลองแล้วนะ
ร้อน
คือมันจะเป็นอย่างนี้ มันคือ รสชาติของ ต้มจืดที่เป็นต้มจืดน้ำซุปอะ
อืม ใช่
เข้าใจปะอย่างนั้นเลย
เราได้วิธีกินให้มันพอดีแล้วทุกคน เออ
กินอันนี้หนึ่งคำ แล้วก็
ย่า เฮ้ย
กินพริกตามไปอีกหนึ่งคำ
พอดีเลย
พอดีเลยไง
ใช่
ใส่วุ้นเส้นสะใจเป่ง
<laughs>